บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องๆอีกคือเก่านะครับผมเนาะ มาเจอกับผมอีกแล้ว กับการวางแนวทางลาวพัฒนาสูตรเด็ดพ่อใหญ่โก๋ม ประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 65 นะครับเนาะ มาเจอกับบ่าวทีอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นบ่าวทีก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับเนาะ FC ขาประจำ แล้วก็ขอสวัสดีนะครับเนาะ พี่ๆน้องๆผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับผมเนาะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวย แนวทางลาวพัฒนาสูตรเด็ดพ่อใหญ่โก๋ม บ่าวทีขอชี้แจงกับพี่ๆน้องๆไว้ตามนี้นะครับเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับเนาะ เป็นสูตรใหม่นะครับเนาะ เป็นสูตรวัดใจกันไปเลยนะครับ สำหรับลาวพัฒนางวดนี้นะครับเนาะ เพราะว่าแนวทางลาวพัฒนาที่ผ่านมานะครับเนาะ ก็ออกย้อนหลังมั่งนะครับ ออกเฉียดมั่งนะครับเนาะ บ่าวทีก็เลยมาคุยกับพ่อใหญ่โก๋มว่า สำหรับงวดนี้ก็ลองหาแบบสูตรใหม่ๆนะครับ มาให้พี่ๆน้องๆได้ติดตามหรือว่าได้พิจารณาแนวทางกันนะครับเนาะ ก็เลยได้สูตรนี้มานะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้นะครับ แนวทางอาจจะไม่เยอะเหมือนสูตรก่อนนะครับเนาะ เป็นสูตรวัดใจนะครับเนาะ ถ้าแนวทางเข้าก็คือเข้านะครับ ถ้าแนวทางไม่เข้าก็คือหลุดนะครับเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงของพี่น้องๆเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องในการจับเลขนะครับเนาะ แล้วก็ดูที่ดวงคนวางเลขด้วยนะครับ ว่าจะนำพาพี่ๆน้องๆเฮงๆรวยๆปังๆหรือเปล่าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับเนาะ ก่อนอื่นบ่าวทีขอย้ำกับพี่ๆน้องๆอยู่เสมอนะครับ นี่เป็นเพียงการคำนวณจากสูตรนะครับเนาะ แนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ คันพี่ๆน้องชอบก็ตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามนี้นะครับ บ่เว้าหลายยายห่างนะครับ ขอนำพาพี่ๆน้องๆลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยนะครับผม มาเริ่มต้นกันที่ชุด 3 ตัวเด่นนะครับ ทั้งหมดมี 3 ชุดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ มี 538 298 แล้วก็ 639 นะครับเนาะ คันพี่น้องๆชอบก็ตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านสำหรับชุด 3 ตัวเด่นนะครับเนาะ แล้วก็มาตามกันด้วยชุด 2 ตัวเด่นชุดที่ 1 ครับเนาะ ทั้งหมดก็ 3 ชุดพอนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้นะครับผม มี 56 59 แล้วก็ 53 นะครับเนาะ พี่ๆน้องๆจะไปกลับกันจั่งใดกะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนอีกคือเก่าในการจับเลขนะครับเนาะ แล้วก็มาตามกันด้วยชุด 2 ตัวเด่น ชุดที่ 2 ก็มีทั้งหมด 3 ชุดนะครับเนาะ มี 36 39 แล้วก็ 38 นะครับ สำหรับชุด 2 ตัวเด่นนะ ทั้ง 2 ชุดนะครับเนาะ พี่ๆน้องๆสิไปกลับกันจั่งใดกะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนอีกคือเก่าในการจับเลขนะครับเนาะ แล้วก็มาตามกันด้วยนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบสายวิ่งสายรูดนะครับเนาะ เพิ่นก็จะจวดให้มาอีกคือเก่านะครับ 53 สำหรับ ตัวเลขที่จะนำไปวิ่งไปรูดนะครับเนาะอันนี้พี่ๆน้องก็ต้องพิจารณาแนวทางกันให้ดีอีกครั้งหนึ่งก่อนตัดสินใจนะครับเนาะทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้สำหรับ แนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 65 นะครับเนาะจะได้ก็ขอให้มา2ตัว3ตัวตรงๆกันไปเลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะสำหรับสูตรใหม่นะครับสูตรวัดใจนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะ ถ้าปังนะครับเดินหน้าต่อสำหรับสูตรใหม่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นมาตามกันว่า จะเฮงๆปังๆหรือเปล่าสำหรับแนวทางสูตรใหม่นะครับผมเนาะ สุดท้ายท้ายสุดบ่าวทีก็ขอขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่ๆน้องๆด้วยดีเสมอมานะครับผมเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆนะครับที่มีส่วนร่วมกับบ่าวทีมาโดยตลอดนะครับผมเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเนาะเฮงๆรวยๆปังๆนะครับเนาะมาเจอกับผมคลิปต่อไปคลิปนี้บ่าวทีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ